ยังสวยเลยดอกยังใหญ่ด้วย ดอกนี้บานก่อนเพื่อนนี่เพิ่งบานวันนี้สองดอกนี่เนาะ ดอกนี้ก็บาน ที่สองค่ะนี่นี่ วันนี้กล่องฉันไม่ชัดเป็นไรหึ อันนี้อันนี้ ดอกอันนี้เหี่ยวก่อนฉันก็เก็บเอาไว้ดูลูกมันจ้ะลูกมันก็สวยลูกใหญ่เขียวเนาะ สวย อันนี้ไม่รู้เป็นไรเหี่ยวนี่ ดอกเขียวห้อยลง อันนี้สีออก อีกแบบหนึ่งอะเนาะไม่เหมือนกัน สวย เดี๋ยวได้ดูอีกนี่เดี๋ยวออกอีกเนาะ มีแค่สามดอกไม่ถึงสี่ <laughs> ต้นนี้ กลิ่นแรงไปเนาะ กลิ่นแรงไปหอมจนเหม็นนะ <laughs> นักหลายฉันเอาหินวางไม่ให้ฮัก สวยสวย